<laughs> ในช่วงเรื่องช้างๆกับ GTAEF นะคะ วันนี้ก็จะมีอุแล้วก็มีคุณหมอนิสาค่ะ Energy ตะกี้มันไม่ได้แล้วจริงๆ
<laughs> เมื่อกี้ผิดพร่องทางเทคนิคอะ
โอเค
ตลกมากเลยเหมือน beginning of เหมือนดูหนังผีเลยอะเหมือนดูหนังผีที่แบบว่าเป็นวิดีโอเล่นซ้ำๆ
<laughs> เฮ้ย
ซ้ำๆ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอ
โหแม่
เกิดอะไรขึ้นคะ
น้องช้างตกใจเล็กน้อย <laughs> ตกใจอะไรไม่รู้ค่ะ ยังไม่เห็นมีอะไรมาเลยใกล้ๆ
อาจจะได้ยินมาตั้งแต่ไกลแต่เราไม่ได้ยินนะ
เนี่ยได้ยินแล้วเนี่ยคันใหญ่ๆ
โอ้มีเสียงรถด้วย
มีกำลังมีรถมาอ๋อนี่ไงคะมีรถตู้มาหนึ่งคันนะคะแต่หมอคิดว่ามีมาข้างหลังอีกหนึ่งคัน เดี๋ยว
โอเค คุณหมอคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
แป๊บนึง หมอรถผ่านแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ได้ยินนะคะหมอเสียงเบา หมอเสียงเบากว่าคุณอูเยอะเลยนะคะ
หมอต้องพูดดังๆค่ะ
<laughs> ให้ตะโกนก็ไม่ดีมั้งคะเดี๋ยวก้าวร้าวนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาเนื่องจากว่าไม่ได้ทำนานแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้เข้าชมใหม่ๆนะคะก็เลยวันนี้อยากจะพาทุกคนมาดูในส่วนของเวชเช็คนะคะหรือว่าการตรวจสุขภาพช้างเบื้องต้นนะคะ ว่าเราจะตรวจอะไรบ้างดูอะไรบ้างนะคะสำหรับน้องช้างที่ตัวขนาดใหญ่แบบนี้นะคะก็เวลาตรวจสุขภาพต้องทำอะไรนะคะ
คุณหมอคะ จริงไหมคะตะกี้ที่พี่โก้บอกว่า อ๋อสายเชือกที่พี่โก้ผูกไว้ที่คอดาเนี่ย <laughs> พี่โก้กะไม่ถูกแล้วค่ะว่ามันใหญ่มันเล็กแค่ไหน จริงไหมคะพี่โก้เดี๋ยวพี่โก้
ใช่ค่ะ
ขอเล่าหน่อยค่ะ
ลืมเผื่อ
<laughs> มันเกิดขึ้นได้จากอะไรช้างอ้วนขึ้นเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
ก็มีอาจจะมีส่วนด้วยนะคะว่าตัวใหญ่ขึ้นรอบคอก็เลยหนาขึ้นไปด้วยนะคะ
อ๋อตาย
ก็เลยจริงๆถ้าเมื่อกี้ก็ลองวัดดูอย่างเมื่อวานพี่โก้บอกว่าพี่โก้ไปซื้อตัวเชือกที่ทำปลอกคอนะคะยาว5เมตรแล้วแกก็คิดว่าตัดครึ่งครึ่งกับดา 2.5 ปุ้มปุ้ย 2.5 ก็น่าจะพอแล้วก็แกก็บอกว่าอ๋อใส่ปุ้มปุ้ยได้พอดีแต่ว่าพอใส่ดาปุ๊บใส่ไม่ได้นะคะขาดไปอีกเยอะเลยขาดไปเป็นวาเลยนะคะเอ๊ะวาหรือศอกนะคะคิดว่า
อ่า
<laughs> นะคะก็เลยเดี๋ยวจะแอบลองวัดดูนะคะว่าแบบเอ๊ะจริงๆคอใหญ่ยาวเอ๊ะคอหนาขึ้นหรือเปล่าซึ่งจริงๆหมอปกติจะไม่ค่อยได้วัดรอบคอเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่ไม่ได้เอามาใช้ในการคำนวณมันมีสูตรที่ใช้ ในส่วนของวงรอบคอในการคำนวณน้ำหนักของช้างเหมือนกันนะคะแต่หมอไม่ได้ใช้สูตรนั้นเพราะว่ามันใช้การวัดหลายๆจุด จะอาจจะละเอียดมากขึ้นก็จริงนะคะแต่ว่าเราก็จะเหนื่อย <laughs> นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะเช็คสุขภาพช้างยังไง ถ้าช้างจะให้เราเช็คนะคะ เพราะว่าทั้งสองเชือก
<laughs> โผ
กำลัง
ล่อยู่ในพุ่มไม้โผ
อยู่ในพุ่มไม้นะคะ
ล่แหม
วันนี้เรามีใครตะกี้เราพูดไปว่าเรามีดานะคะ มีดาก็ต้องมีปุ้มปุ้ยนะคะ
ปุ้มปุ้ย
อันนี้ดาและปุ้มปุ้ยอยู่ทางนี้ค่ะ
ค่ะถ้าท่านใดอยากจะคอมเมนต์หรือว่าแชร์ไลค์กด subscribe เพจของเรานะคะ เชิญได้เลยนะคะ มาคุยกับพวกเราได้นะคะ ก็จริงๆจะมีคุณจรที่อยู่หลังคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะพิมพ์อะไรไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณจรตอบได้คุณจรก็จะตอบนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหมอกับคุณอูจะตอบเองถ้าเราเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อู้จะพยายามตอบภาษาไทยนะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ใน Facebook อยู่เอ้ยยังอยู่ในYouTube อยู่เผื่อท่านใดมาชมทีหลังจะได้ไม่งงนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเย่นะคะ เราไม่คิดอู้ไม่คิดว่าวันนี้เราจะการตรวจสุขภาพช้างของเราจะผ่านไปได้ด้วยดีเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
เนื่องจากว่าสาวๆคือเหมือนครึกครื้น
หา breakfast หา breakfast อยู่
โอเค
กำลังหา breakfast อยู่นะคะ
โอเคก่อนที่เราจะไปวัดมีอะไรที่เราบอกได้บ้างคะว่าเออสามารถเช็คได้บ้างว่าตอนนี้ช้างดูอ้วนดูผอมดูสุขภาพดีหรือเปล่า แต่อันนั้นนะอู้เห็นเลยว่าอ้วนแน่นอนดูพุงข้างๆนะคะ โอเค sorry ไม่ต้องพูดไม่ควรพูดถึงผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหม
ช่องกี้ของน้องของหมอนะคะนะคะ ก็สำหรับการตรวจสุขภาพนะคะ จะเป็นเบื้องต้นจริง ๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของแน่นอนนะคะว่าก็จะมีในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า far inspection หรือว่าการตรวจระยะไกลกับ near inspection หรือว่าการตรวจระยะใกล้ก็คือเข้าใกล้สู่ตัวช้างนะคะ ในส่วนของ far inspection เนี่ยก็คือเราสามารถใช้โอกาสนี้นะคะ มองไปที่ตัวช้างแล้วก็ดูรอบๆนะคะว่าเอเป็นยังไงบ้าง มีแผลตรงไหนไหม มีลักษณะของการนูนของส่วนหัวกะโหลก เอ้ยหัวกระดูกขึ้นมาหรือเปล่านะคะ เพื่อดูว่าช้างเนี่ยอยู่ในสภาพที่ผอมหรือว่าผอมหรือเปล่าหรือว่าอ้วนนะคะ แล้วก็สามารถใช้โอกาสนี้ในการทำ body condition score หรือว่าให้คะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะ ซึ่งที่มูลนิธิตอนนี้นะคะ ใช้ระบบจาก 0 ถึง 5เพราะปกติจะเป็น 1 ถึง 5 นะคะ ถ้า 5 ก็คือตัวใหญ่อ้วนๆนะคะ อย่างดานี่จะบอกว่าหมอจะบอกว่าเป็น
เจ็ด
5 บวกนะคะ เป็น 5 บวกบวกนะคะ เป็น2 plus ไปเลยนะคะ เพราะว่าเกินทุกสิ่งอัน อ๋อยังเหลือสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เห็นในดานะคะ ก็คือการหวำตัวของผิวหนังด้านบนสันหลังนะคะ ถ้าหมอเห็นนั้นนี่คงจะให้ดาไปวิ่งใน grassland วันละสองรอบนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่ายังรับได้อยู่นะคะ ก็สำหรับถ้าไปตาม step นะคะ far inspection ก็คือดูรอบๆตัวช้างใช่ไหมคะ ก็จะดูเลยนะคะว่าส่วนของดูที่หน้านะคะ ดูที่ด้านข้าง ดูที่กะโหลกนะคะว่ามีการเว้าของส่วนของขมับหรือว่าแก้มหรือเปล่านะคะ ซึ่งในช้างที่มีอายุมากเนี่ยก็จะมีทั้งการเว้าของตัวขมับด้านบนนะคะ อย่างถ้าเป็นช้างเด็กอย่างน้องดาเนี่ยอายุประมาณ 18-19 อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะถือว่ายังมีใบหน้าเขาก็ยังดูเต็มนะคะ ส่วนที่อยู่เหนือดวงตานะคะ ก็คือยัง เรียกว่าอะไรดี ยังไม่เว้าตัวเข้าไปนะคะ 2เราดูได้อีกที่นะคะ ก็คือจะดูที่ส่วนของไหล่นะคะ ส่วนของขาหน้านะคะ มองขึ้นไปนะคะ ก็คือกระดูกสะบักนะคะ ก็จะดูว่าเอ๊ะ กระดูกสะบักโผล่ไหมเวลาเขาเดิน หรือว่าเวลาเขาขยับตัวนะคะ ถ้ามีหรือไม่มีก็โน้ตไว้ได้นะคะ แล้วก็ถัดออกมานะคะ ก็คือจะดูส่วนของซี่โครงนะคะ ซี่โครงของช้างนะคะ ถ้าช้างผอมมากจริง ๆ อาจจะหายากในมูลนิธิ นี้นะคะ เพราะจะช้างจะมีซี่โครงนะคะ จะมีบางเชือกเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าจะเป็นรอยเป็นสันเป็นสันเหมือนเวลาเราไปกิน rib หรือกิน pork chop เอ๊ะ rib เนาะไปกิน rib ก็จะเป็นสันซี่โครงขึ้นนะคะ ซึ่งจะไม่เห็นในช้างที่ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ มีคะแนนความร่างกายสมบูรณ์นะคะ แล้วเราก็จะไปดูในส่วนของขาหลังนะคะ มองขึ้นไปให้ในส่วนของกระดูกหัวสะโพกกระดูกสะโพกนะคะ ก็ถ้ามีหัวสะโพกโผล่นะคะ อย่างหันไปดูปุ้งปุ้ยนะคะ จะเห็นนะคะว่ากระดูกสะโพกเขาจะโผล่เขาจะมี
อันนี้นะคะ
รอยบุ๋มที่ส่วนของด้านหน้าของกระดูกสะโพกนะคะ แต่ว่าของปุ้มปุ้ยเนี่ยถ้าจะให้ดูต้องไปดูด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าปุ้มปุ้ยเขาจะมีกล้ามเนื้อลีบที่ส่วนของหลังขวา เพราะว่าเขาเคยเจออุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ด้านขวาในการประเมินร่างกายไม่ได้นะคะ
โอเค
นะคะ
ก็
ต่อไปเราดูอะไรอีกค่ะ
ค่อนข้างจะเห็นความต่างนะคะ ระหว่างปุ้มปุ้ยแล้วก็ดา
ใช่ เห็นความต่างนะคะ ก็ดูเลยนะคะว่า เอ๊ะ เห็นไหมคะว่าขมับ <chuckles> ก็จะเป็นอะไรลักษณะของมีรอยเว้าใช่ไหมคะ เห็นเลยนะคะว่าบุ๋มลงไปนะคะ แก้มก็จะยุบลงไปเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของอายุนะคะ ก็แน่นอนว่าปุ้มปุ้ยแก่กว่านะคะ ก็จะมีใบหูที่ ม้วนพับลงไปเหมือนกันนะคะ ดูได้เลยนะคะ จากด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวโซนกลางๆด้านหลัง
จริงจริงๆอันนี้
<chuckles>
ไลฟ์ไม่ได้ตั้งเป็น for kids นะคะ ไม่สามารถมีคอมเมนต์ได้
อ้าวเหรอคะวันนี้ เอ๊ะผิดพลาด
<laughs> คิดว่าในตะกี้ตอนที่เรากดปิดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
<chuckles> อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ <chuckles>
เดี๋ยวอันนี้นะคะ ใคร รู้จักเราก็หลังไมค์มาได้
<chuckles> หลังไมค์มาได้นะคะ หรือว่าไปติดตามไป
<laughs>
inbox พวกเราได้ที่ Facebook GTAEF Helping Elephants นะคะ
นะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะเช็คโทรศัพท์นะคะ ถ้าอย่างนั้น เผื่อมีข้อความข้อสงสัยเข้ามานะคะ งงขอโทษทีค่ะคิดว่าน่าจะเป็นจากการความผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้ เพราะว่าเริ่มไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นเหมือนเสียงสะท้อนกลับมาตลอดเวลา ก็เลยจะต้องยกเลิกไปนะคะ อันนี้ก็เลยน่าจะแค่กดเลย แล้วก็ลืมเปลี่ยนการตั้งค่าให้เป็นnot for kids นะคะ โอเค
ค่ะแล้วก็มี
ไปค่ะ
แน่นอนนะคะว่า พูดถึงตรงไหนละตึ๊ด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 ด้านหลังใช่ไหมคะ
ด้านหลังค่ะ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งอีกสองส่วนที่เราจะดูกันได้อีกนะคะ ก็คือลักษณะโครงสร้างหลังของช้างนะคะ ขอถอยนิดนึง โอเค ทีนี้ทาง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 นี้ โอเคค่ะ ก็คือเราจะดูความโค้งของหลังนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าช้างเขาผอมหรือว่าผอมหรืออ้วนนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อหรือไขมันที่ดันส่วนของที่จะมาเทียบเท่ากับระดับของสันหลัง ทีนี้ถ้าเป็นช้างที่ ผอมมากๆนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นวันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบหน้าจั่วนะคะ แบบนี้ ถ้าผอมมากก็คือสันหลังนะคะ ก็คือจะ เทียบกันแล้วก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ
ก็คือเนื้อตรงที่เติมเต็มอาจจะหายไปเว้าลงไปนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นช้างที่เริ่มอ้วนก็คือมันก็จะเริ่มกลมขึ้นถูกไหมคะ
อันนั้นไม่ใช่เริ่มอ้วนแล้ว ข้างหลัง
<chuckles> นะคะ ถ้าอ้วนมากๆจริงๆ สิ่งที่จะเห็นถัดมาก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือสันหลังเนี่ยก็คือจะเหมือนกับจมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมัน น่าจะเป็นไขมันนะคะ build up ในส่วนของ back นะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าดูดานะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าดายังไม่ถือว่า อ้วนมาก แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีการ เรียกว่าอะไรกระจายไขมันในลักษณะที่
ไปลงที่คอ
ไปลงที่อื่นนะคะเช่นรอบคอหรือว่าชูโรสหมอเรียกว่าชูโรสนะคะเหมือนแท่งปาท่องโก๋นะคะ ตรงใต้พุงนิดนึงนะคะ
อืม
นะคะ ก็จะมีชูโรสนะคะ แท่งปาท่องโก๋สองข้างนะคะ
ซิกแพค
ซิกแพค พี่ควานมีซิกแพคปะคะ
<chuckles>
<chuckles> พี่ควานบอกว่าก็มีวันแพคเนี่ย
โอเคค่ะ ก็คือเรามีรู้การ สเกลจากตรงตัวด้านหลัง ตรงหางดูได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ลักษณะของโคนหางก็ดูได้นะคะ ก็คือตรงส่วนที่เป็นโคนนะคะ คือส่วนที่ เพิ่งยื่นออกมาจากในส่วนของก้นนะคะ ก็คือถ้าช้างอ้วนมากๆก็คือโคนหางก็จะใหญ่อ้วนๆเลยนะคะ ก็ดูน้องดาเป็นต้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าผอมก็จะลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็จะลักษณะแบบ ปุ้ยๆอ๋อรถมาแป๊บหนึ่งนะคะ รถมารถมา
หลบนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระหว่างรอตรงทุ่งหญ้าก็น้ำเริ่มแล้งแล้วนะน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะก็ตอนนี้คือ
เริ่มลดเริ่มลด แต่ยังขังอยู่นะ
คิดว่ารออีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าบางส่วนยังมีน้ำขังนะคะ เราก็เลยยังไม่ได้เอาช้างกลับลงไปในทุ่งหญ้าเพราะว่าบางทีการที่มีน้ำขังน้ำเน่าเหม็นเนี่ย จะทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพเท้าช้างนะคะ อันนี้ก็เลยยังอยู่กันบนถนนนะคะ
<chuckles> แล้วก็น้องดาก็กินไปเรื่อยนะคะ กินไปเรื่อย
โอเคค่ะ
<chuckles> ตกใจ
ไปต่อค่ะ
ค่ะ
หางค่ะ
นะคะ ก็คือโคนหางนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบที่ว่านะคะ โคนหางยิ่งอ้วน ก็คือมีการสะสมไขมันนะคะ ถ้ามันผอมแล้วก็เรียว หรือว่ามีสันแบบปุ้มปุ้ยแบบนั้นนะคะ ก็คือจะดูออกนะคะ ว่าแบบไขมันน้อยหรือเปล่า กินน้อยหรือเปล่านะคะ หางของช้างนะคะ ก็จะมีความพิเศษในลักษณะของรูปร่างนะคะ คือจะไม่เป็นลักษณะเป็นทรงกลมตลอดทั้งหางนะคะ ตรงส่วนปลายมันจะเป็นปลายแบนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถใช้ในการตบตีแมลงได้นะคะ ก็ <laughs> useful นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ <laughs> ในส่วนนี้นะคะ ก็ถ้าจะให้คะแนนของดานะคะ แน่นอนนะคะ ดาก็ยังคงสกอร์5 5บวกในสเกลของหมออยู่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้คะแนนของปุ้มปุ้ยเนี่ยหมอน่าจะให้ประมาณสัก 3.5 นะคะ ยังมีในส่วน 3.5 ได้อยู่นะคะ ก็คือสมบูรณ์อยู่นะคะ
มีคอม
คะแนนสเกลของช้างนะคะ ก็คือ normalize เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 3 นะคะ ควรจะอยู่ที่ 3 นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นresearcher ของเราเพื่อนๆเราหลาย ๆ ท่านนะคะ อาทิเช่น <laughs> คุณป้าคุณเจนดรจนีนบราวน์นะคะ ที่จะมาคุยกับเราในส่วนของ professional live stream ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะมาคุยกัน <laughs> ก็จะชอบบอกนะคะว่าช้างเราอ้วนนะคะ
<chuckles>
คอมเมนต์ว่าอย่างไรคะ
มีแฟนคลับหลังไมค์บอกว่าน้องดายังไม่อ้วนครับ
น้องนายยังไม่อ้วนเนาะนี่เห็นปะ
<laughs> ปลอบใจกันไปนะคะปลอบใจกันไป <chuckles> โอเคค่ะ สิ่งที่อยากจะรู้ตะกี้เห็นคุณหมอถือตลับเมตรมานะคะ
ใช่ตลับเมตร
ตลับเมตรเขามีไว้ทำไมคะคุณหมอวัดส่วนสูงช้างหรือเปล่า ด้วย
วัดได้หลายอย่างนะคะ ก็คือส่วนตลับเมตรนะคะ ก็ตลับเมตรธรรมดาไม่มีอะไรนะคะ ก็คือจะเอาไว้วัดส่วนต่างๆของร่างกายของช้างนะคะ ก็จะมีสิ่งที่หมอจะทำนะคะ ก็คือจะวัดในส่วนของรอบอกนะคะ พยายามจะวัดให้ได้ทุกเดือนนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปปรับในส่วนของปริมาณอาหารที่ช้างควรได้กินนะคะ ตัวไหนเริ่มน้ำหนักขึ้นก็จะมีการหมอต้องมานั่งปวดหัวแล้วว่าเราจะลดอะไรให้ได้อีกนะคะ เพราะว่าหมอจะมีความกลัวว่าแน่นอนนะคะ เราก็ชอบกิน ช้างก็ชอบกิน เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าถ้าช้างไม่ได้กินแล้วเราจะยังกินได้ไหมอะ <laughs> นะคะ ก็จะพยายามลดนะคะ อย่างตอนนี้คิดว่าน้องดาเนี่ยอยู่ที่มินิมัมที่หมอรับได้ในส่วนของปริมาณของอ้อยกับกล้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมานี่ได้ลดแต่หญ้าอย่างเดียวนะลูก <laughs> ผอมกว่านี้แน่ๆ
ไม่เห็นผอมเลยค่ะคุณหมอ
นั่นน่ะสิคะ ต้องให้ออกกำลังกาย เพราะว่าอาจจะเป็นแบบการ exercise ใช่ไหมการออกกำลังกายก็คือหลักการก็คือควรจะกินให้ได้น้อยกว่าจำนวนที่ใช้ถูกไหมคะ ต้องใช้ให้มากกว่าไม่งั้นก็คือจะลดแคลอรี่ไม่ได้ แต่คิดว่าสำหรับช้างนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ให้เขากินหรือลดอาหารเขาเกินไปเนี่ย จะเริ่มง่วนละ จะเริ่มหงุดหงิดละ จะเริ่มหมกมุ่นละ ออกเดินหาอาหารไปหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับ บริเวณพื้นที่ของโรงแรมได้นะคะ ก็ต้อง compromise กันนิดนึง <laughs> นะคะ ว่าอะไรที่เราทำได้กับทำไม่ได้บ้างนะคะ หมอจะห่วงว่าเขาจะเดินไปหาของกินที่เขาไม่ควรกิน หรือจะมีการออกไปขโมยของช้างเชือกอื่นนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วเหรอคะ
เขาขโมยของปุ้มปุ้ยคนเดียว ขโมยของปุ้มปุ้ยคนเดียวไม่เรียกขโมยใช่ไหมพี่แบ่งกันใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะ นี่เป็นเหตุผลนะคะที่ปุ้มปุ้ยผอมและดาอ้วนนะ
จ้า
กินไม่ทันเขานั่นเอง
กินไม่ทันเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้อุปกรณ์ของคุณหมอกัน
ค่ะ ก็ในส่วนของสายวัดนะคะ ที่บอกว่าวัดรอบอกนะคะ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องช้างเดินไปนิ่งๆอ๋อมีรถมานะคะอีกหนึ่งคัน
วันนี้มีรถเยอะมากจริงๆค่ะ
อ๋อเซตนี้นะคะเวลา
ถ้าเป็นดาปุ้มปุ้ยนะคะจะอย่างถ้าเราเจอช้างเชือกอื่นจะเห็นว่าเราเปลี่ยนสถานที่นะคะ แต่ดากับปุ้มปุ้ยไม่สามารถเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของมูลนิธิของโรงแรมได้นะคะ เพราะเขากลัวเสียงรถ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปใกล้กับบริเวณถนนใหญ่เนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ได้ข้ามไปหลายปีแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะทำกลับมาทำตรงนี้นะคะ
นะคะ ต้นฟิกออกลูกแล้วนะคะ ต้นมะเดื่อกำลังออกลูกนะคะ
มะเดื่อช่วงนี้ลูกกำลังเยอะเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะคุณหมอ
ได้ค่ะ ขออนุญาต
อันนี้จะต้องมีพี่ควานดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ในการ ตรวจสุขภาพช้างนะคะ ห้ามทำเองโดยเด็ดขาดนะคะ <chuckles> จะบอกว่าถ้าท่านใดมีคำถามก็คือไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปิดเหม็นอยู่
<laughs> แย่เลยนะคะ
<laughs>
วันนี้ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวพรุ่ง
ก็ถ้ามีคำถามหลังไมค์มานะคะ หลังไมค์มาหรือว่า หลังไมค์มานะคะ
พรุ่งนี้ตอน5 โมงเย็นนะคะ จะเป็นไลฟ์ภาษาอังกฤษ
อ้าว
จะ make sure ว่า จะเปิดแชทให้คุยนะคะ <chuckles> โอเค เท่าไหร่คะ
342นะคะฮึบ
342 วันนี้นะคะพรุ่งนี้หวยออกนะคะวันนี้
<laughs> อุ้ย หวยออก
342ต้องมานะคะ
342เฮ้ยเราแอบอยากรู้รอบคอปุ้มปุ้ยจังเลย
บอก 342 ของปุ้มปุ้ยนะคะ
เผื่อพี่โก้จะได้ไปซื้อเชือกให้ถูกไซส์นะคะ นิดนึงนะลูก
นะคะ
จะบอกว่าลูกก็ไม่ได้นะคะ เป็นคุณป้า
จริงจริงๆเวลาวัดอย่างที่คุณหมอบอกไปตอนต้นนะคะ การวัดน้ำหนักช้างเนี่ยเขาจะวัดกันหลักๆแล้วที่รอบอกนะคะ แต่อันนี้เนื่องจากดากับปุ้มปุ้ยเป็นช้างที่ค่อนข้างจะตื่นตระหนกกับเสียงรถ
ของปุ้มปุ้ยเอาสักประมาณ
บางครั้งเขาจะวิ่งนะคะเขา
ประมาณนี้
สองเชือกนี้ก็เลยจะมีเชือก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเชือกมัน
พิเศษสำหรับให้พี่ควานช่วยในการ
อ้วนอ่ะมันก็ต้องหลวมนะแต่ของปุ้มปุ้ย 25
เหมือนเวลาช้างวิ่งเขาก็จะมี
ปุ้มปุ้ย 25
ส่วนในการจับนะคะ เขาก็จะจับเชือกเป็นหลักนะคะ เท่าไหร่คะหมอ
ค่ะประมาณถ้าให้หลวมๆน่าจะประมาณ2 เมตรครึ่งค่ะ
ก็คือที่พี่โก้เตรียมมา perfect แล้วสำหรับ
ใช่ที่พี่โก้เตรียมมาจะประมาณนี้แหละ
ปุ้มปุ้ยนะคะ แต่ว่าดา นั่นแหละค่ะ <laughs> อ่ะ342เราคิดคำนวณได้ยังไงคะคุณหมอ
จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวขอปิ๊บปิ๊บ นะคะ
3 4 3 3 4 2ก็คือ342เซนติเมตร
342 342เซนนะคะ ก็คือสูตรที่หมอใช้นะคะ เป็นสูตร simple นะคะ ก็คือคูณด้วย18นะคะ แล้วก็ลบด้วย3336นะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักช้างโดยประมาณก็คือ 2 ตัน
อื ม
8เห็นไหมคะว่า2 ตัน 8เองชิวๆจิ๊บๆก็
กำลังดีค่ะ อย่าเพิ่มจากนี้นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ จะพยายามไม่ให้โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่โก้พี่โก้
พี่โก้นี่มีความหวัง พี่โก้มีความหวังมากนะคะว่าน้องดาจะแบบว่า
คือปุ้ มปุ้ย 2 ตัน
น้ำหนักถึงเลข3
2.8 ตันนะคะ ซึ่งอูคิดว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดีเพราะเขามีปัญหาเรื่องขาด้วย ถ้าอ้วนกว่านี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินมากกว่านี้นะคะ
ระวังหลัง ของดาต้องเผื่อไว้สัก5 เมตร
<laughs> เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนาะดา แต่ว่าเผื่อว่าเวลาหมอโยนแล้วมันไม่ไปเลย จ้า แป๊บนึงนะ
เวลาเราวัดเนี่ยนะคะ ช้างก็จะจริงๆต้องพยายามยืนนิ่งๆหน่อยพื้นที่ที่ราบหน่อยนะคะ
แล้วก็ยืนในที่เรียบ
เรียบราบราบเรียบ สักเรียบหนึ่ง โอเคค่ะ นี่มีพี่ควานช่วย
โอ้นี่
ให้ทายค่ะ ให้ทาย ทายไม่ได้ พอเมนไม่ได้ <laughs> ตะกี้342
ถ่ายไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้
โอ้
เอาไป โอ้จะเอาให้แน่นๆหรือเอาให้หลวมๆดีหรอ
หมอคะ เอาตามความเป็นจริงค่ะ
บางทียืนเนี่ย ยืนเหยียดยืนหย่อนเนี่ยดูซิดูซิ
ใช่ค่ะ ปุ้มปุ้ยตัวเล็กกว่าดาเยอะมากค่ะ
ยืนดีๆประมาณ410นะคะ
410 342 410 ตุ๊ดตุ๊ด
เลขได้เลขดี
410 342 410 กำลังคิดอยู่ต่างกัน 50 เซนติเมตรนะคะ เบาๆ
50 เซนเลยเหรอโอ้
<laughs>
คูณ 18นะคะ
โอเค
แล้วก็ลด
4 ตัน ไป
น่าจะอีก
เย้
โอ้
not bad นะ
4 ตันเกือบถ้วนนะคะ
อ่ะ 4 ตันถ้วนไปค่ะ
เกือบโอ้
โอ้ คันคันโวยวาย
ย หมั่นไส้อะไรเธอ
ก่อนหน้านี้ดาหนักเท่าไหร่นะคะ
หมั่นไส้อะไรเธอ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ4 ตัน 2ค่ะ
ตอนหน้านี้4 ตัน 2 เย้ลดน้ำหนักได้ 150 กิโลค่ะหมอ
ลดน้ำหนักนะคะลดน้ำหนัก ลดอีกลูกลดอีก <laughs> นะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็ปกตินะคะ ถ้าเป็นอย่างสมมุติเป็นช้างที่ยังมีอัตราในส่วนของการวัดละ ในส่วนของการวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องช้างเนี่ยยังมีการเจริญเติบโตอยู่นะคะ หมอก็จะดูในส่วนของเส้นรอบวงขานะคะ เพื่อจะดูว่าความสูงไหล่เท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่ช้างที่ถ้าเกิดว่าพี่ควานขึ้นไปบนหลังไม่ได้นะคะ ถ้าขึ้นได้ก็คือเราจะวัดจากในส่วนของความสูงไหล่เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเส้นรอบวงของ
ขาหน้า
ขาหน้านะคะ คูณด้วย2นะคะ ก็จะเป็นความสูงประมาณของไหล่นะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็น body proportion มั้งคะ <laughs> เป็นส่วนที่แบบเหมือนแบบ เอ๊ะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ
เหมือนอันนี้ไหมคะ เหมือนเวลาเราจะซื้อกางเกงแล้วเราวัดตรงที่คอหรือเปล่า
โอ้ใช่อาจจะคล้ายๆกันทำได้จริงเหรอไม่รู้อะ
เฮ้ยได้อยู่นะ ถ้าแบบใส่วัดที่คอได้ก็เออได้อยู่ จริงๆ
<coughs> เออก็แปลกดีนะคะว่าก็จะมีอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs>
ถ้าเป็นในกรณีของช้างงานะคะ
ค่ะ
หรือช้างที่มีขนายที่โผล่ออกมาในจากส่วนของริมฝีปากเนี่ย หมอก็จะวัดในส่วนของขนายแล้วก็งาด้วยนะคะ ก็คือจะวัดในส่วนของเส้นรอบวงนะคะ ก็คือเส้นรอบวงที่โผล่มานะคะ ว่าเท่าไหร่แล้วก็ความยาวนะคะ ที่เห็นจากภายนอกแล้วก็จากด้านในนะคะ ที่อาจจะอยู่ติดกับในส่วนของสนับงาด้านในนะคะ ถ้าเป็นช้างงาก็จะต้องดูอาจจะต้องวัดเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมี เพราะว่ามันจะมีความโค้งนะคะ ก็จะต้องวัด เส้นบนที่เป็นส่วนของเส้นขึ้นแบบนี้กับเส้นล่างนะคะ เพราะว่าความยาวมันจะต่างกันนิดนึง ประมาณสักแล้วแต่เชือก10 เซน8 เซน10 เซนนะคะ ก็ต้องวัดเอาไว้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เราจะไม่ <coughs> ก็คือถ้าเกิดว่าเจ้าของช้างนะคะสงสัยนะคะว่า มีใครมาแอบตัด หรือว่าแอบ รับส่วนของงาช้างไปก็คืออย่างน้อยเราก็ยังมี ข้อมูลนะคะ ยังมีข้อมูลในส่วนของประวัตินะคะ ว่าแบบเอ๊ะเราวัดไปเมื่อวันนี้วันนี้เนี่ยมันก็ลดไปแค่เท่านี้เองทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คิดว่าพวกเรานะคะก็พยายาม <coughs> พวกเราก็พยายามที่จะเรียกว่าอะไรดี เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างของน้องดาเนี่ยเคยขนายหักไปเมื่อสัก2 ปีได้แล้วไหมพี่ที่หักเนาะก็มีขนายหักไปแล้วนะคะ ก็จะให้พี่โก้ก็จะเป็นคนเก็บไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ หมอก็มีเป็นรูปถ่ายแล้วก็การวัดชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องมีการรายงานนะคะ ก็คือสามารถเอาไปตรวจสอบได้นะคะ ว่ามีหักมีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่าให้เขาฟังได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
อืม
ของโบที่เพิ่งหักไปเมื่อสัก 4 เดือนที่แล้วก็วัดไว้แล้วก็เก็บไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะมีหนึ่งคำถามค่ะ อัตรา การเจริญเติบโต ของงาช้างและขนายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ต่อปีคะ
ประมาณเท่าไหร่ต่อปี อันนี้ก็คือตอบค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันมีเป็นเหมือนกับว่ามันจะเหมือนกับ ขนผมหรือเล็บนะคะ อัตราการเจริญเติบโตแต่ละเดือนอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสารอาหารที่ได้รับ แต่ในส่วนของงาเนี่ยก็คือน่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 เซนต่อเดือน ถ้าเกิดว่าเป็นงาช้างตัวผู้นะคะ ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตจะช้ากว่า เพราะว่าตัวเมียเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้พลังงานในการสร้างขนายนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของเพศเมียก็คือเป็นส่วนที่สำคัญของเพศเมียก็คือในส่วนของการผสมพันธุ์ เพราะฉะนั้นพลังงานส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าไปอยู่ในส่วนของการตกไข่การ ovulation ต่างๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยมาเสริมในส่วนของขนายมากนัก แต่ก็มีพี่ควานบางคนก็บอกอยู่นะคะว่าไม่เกิน 3-5 ปี บางทีก็จะยาวค่อยๆยาวออกมาได้เรื่อยๆนะคะ แต่หมอดูๆไปช้างที่อยู่กับที่หมออยู่มานะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะว่ามันโตขึ้น ขอถอยนิดนึงนะคะ น้องดากำลังแกล้งนะคะ หมอรู้ <laughs> คนนี้จะชอบถอยหลังเข้าหาหมอนะคะ แล้วก็บางทีก็มีขามีหางมานะคะ
อืม
แน่นอนนะคะว่าส่วนของนิสัยของช้างนะคะ พวกเราก็ต้องเหมือนกับว่ามีโน้ตไว้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ชอบทำกับคน A B C นะคะ อย่างหมอก็คือดาจะมีนิสัยที่ชอบเหมือนกับว่าถ้าหมอหันหลังก็จะมีเดินถอยหลังเข้าใส่นะคะ หรือเอาเหมือนกับว่าทำเหมือนกับว่าจะมากัดหัวไหล่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะชอบแกล้งกัน ปุ้มปุ้ยเขาจะมองเฉยๆไม่อะไรเท่าไหร่
ก็ต้องระวังนะคะทุกครั้งที่เข้าใกล้ช้างนะคะเราไม่ว่าเราจะรู้จักช้างเชือกนั้นดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยสิ่งที่ควรระวังเลยก็คือถ้าไม่มีควานช้างนะคะเราไม่ควรเข้าไปเพราะฉะนั้นวันนี้พี่โก้คืออยู่ด้านหลังเราเลยค่ะก็ช่วยในการดูแลนะคะ
ก็ต้องระวังใช่ ประกบประกบประกบ <laughs> นะคะ
<chuckles>
แน่นอนนะคะ ก็คือช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะสรุปหน่อยค่ะการตรวจสุขภาพช้างสองเชือกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรวจเป็นการตรวจเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะรู้สุขภาพช้างเบื้องลึก ก็จะเหมือนกับคนนะคะ จะต้องเอาเจาะเลือดไปตรวจผลเลือดนะคะ ซึ่งหมอรู้ว่าหมอมีแลบอยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้สร้างเรียกว่าอะไรดี baseline ไปนะคะว่า เอ๊ะ อะไรยังไง โทษนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะ ก็คืออยากจะลองตรวจดู แต่ว่าวันนี้ที่ดูโดยรวมคร่าวๆนะคะหมอได้คุยกับพี่โก้ไปแล้วนิดนึงเมื่อช่วงเช้าก่อนหน้าที่จะไลฟ์นะคะ ก็คือทั้งสองเชือกก็ยังกินดีนะคะ ไม่มีอะไรชิลๆนะคะ ก็จะมีแต่ว่าช่วงนี้จะเริ่มมีแผลตามตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงกัดนะคะ ก็จะเห็นเป็นตุ่มๆขาวๆนะคะ เป็นตุ่มจุดแดงๆก็มีนะคะ ที่แมลงเพิ่งกัดนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าน้องดาเนี่ยพยายามเอาเท้าเตะพุงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแมลงกัดนะคะ
คัน
ส่วนปุ้มปุ้ยนี่ก็จะมีแผลในส่วนของ ไปกินใบไผ่นะคะ ก็จะมีแผลโดนบาดเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีใกล้ๆที่ส่วนหัวส่วนขานะคะ ก็ถือว่า adventurous ทีเดียว สำหรับคุณป้าของเรานะคะ ที่ถึงแม้ว่าขาจะเจ็บหนึ่งข้าง แต่ว่าก็ยังขึ้นเขาลงห้วยได้อย่างสนุกสนาน ใช่ไหมคะ
ปุ้มปุ้ย
<chuckles>
ชอบลุยนะคะ
จ้า
โอเคค่ะ
ชอบลุย <chuckles> ค่ะ อุ๊ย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 รถวิ่งเร็ว
ไปค่ะ รถมานะคะ
รถวิ่งเร็วใช่บอกเขาเลยบอกเขาว่าวิ่งเร็วลูก
โอเคค่ะคุณหมอคะฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่มาติดตามชม YouTube Live ของเราในวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบในส่วนของไลฟ์ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ อยากจะมาเจอน้องช้างกับเรา เราก็มีเป็น Daily Lockdown Live Stream นะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีภาษาไทยมาคั่นในช่วงของวันอังคารกับพฤหัสบ้างนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Professional Live Stream เช่นเดียวกัน ก็สามารถติดตามชมได้ที่ GTAEF Helping Elephant บน Facebook นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะบริจาคให้กับมูลนิธินะคะ สามารถไปได้ที่ www.helpingelephants.org/donate นะคะ
โอเคค่ะ
<coughs> ค่ะ อย่าลืมติดตาม IG ของเราเหมือนกันนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำ Instagram Live แล้วนะคะ แต่เราก็ยังมีพยายามจะอัปเดตรูปขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เข้ามาดูช้างกับพวกเรา แล้วก็ได้ติดตามช้างกับพวกเรานะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าแฟนคลับของเราเยอะ <chuckles> แฟนคลับของเราเยอะ
<laughs>
แล้วก็จำช้างได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหารูปมาให้ทุกคนดูนะคะ <chuckles>
อือฮึ ค่ะ อีกหนึ่งอันจริงๆ <coughs> กลับมาอีกหนึ่งอันนะคะที่อยากจะขอบคุณเมื่อวานอาจจะได้เห็นไปว่าอูเพิ่งโพสต์ลงไปในInstagram แล้วก็ Facebook นะคะพวกเราได้รับ วัคซีนโดสแรกแล้วค่ะเย้
อ๋อ
<chuckles> นะคะก็ต้องขอบคุณโรงแรมอนันตราสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็สมาคม โรงแรมเชียงรายนะคะที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ช่วยประสานงานนะคะพวกเราจะได้รับเข็มที่2อีก2อาทิตย์ข้างหน้านะคะซึ่งก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ระหว่างนี้นะคะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะไปไหนสวมหน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่างนะคะแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะบ๊ายบาย